พินัยกรรมของแฟนเก่าของชินคาวะ โฮตาเตะ แปลโดยอิศเรศ ทองปัสโณ จากสำนักพิมพ์น้ำพุค่ะ อ่านจบแล้วพูดคำแรกเลยว่า มันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรขนาดนั้น นางเอกของเรื่องนี้ชื่อว่าเคโมจิ เรโกะ ทำงานอยู่ในบริษัททนายความชื่อดังของญี่ปุ่น เล่มนี้เปิดฉากช็อต feel ด้วยการปฏิเสธการขอแต่งงาน พร้อมทั้งแสดงอาการดูถูกแหวนมั่นวงกระจิตริดของแฟนหนุ่ม นางเอกของเราเป็นทนายความสาวที่ฉลาด เก่งกาจและสุดงก หนำซ้ำยังมีวาจาเชือดเฉือนไม่สนหน้าอินหน้าพรหม เชื่อมั่นในเงิน เงินคือความถูกต้อง ถ้าทำตามหน้าที่แล้ว ต่อให้ต้องผิดศีลธรรมและได้เงิน นั่นก็คือความถูกต้อง นางเอกของเราเป็นคนแบบนั้นล่ะค่ะ และเพราะเงินนี่เอง เงินโบนัสที่ถูกหักลดลงจากปีก่อน ทั้งที่ตั้งใจทำงานสุดความสามารถ แต่เจ้านายกลับให้เหตุผลว่า การทำงานต้องทำด้วยใจ และต้องมีสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วย เงินโบนัสที่หายไปนั้น คือค่าการเรียนรู้ จงเรียนรู้สิ่งนี้ซะ นางเอกของเราจึงปรี๊ดแตกและประกาศลาออกจากงานทันที ในช่วงเวลาที่เพิ่งปฏิเสธแหวนแต่งงานของแฟนไป และเพิ่งลาออกจากงานมาหมาดๆ นางเอกของเราจึงเหลือเวลาว่างมากมาย ในตอนนั้นเองที่เธอได้รับข่าวการตายของแฟนเก่าสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เอจิเป็นลูกหลานในตระกูลผลิตยายักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น เขาตายลงด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ ที่สืบไปสืบมาดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนงำ เอจิได้เขียนพินัยกรรมก่อนตายเอาไว้ว่า หากเขาตายขอมอบมรดกทั้งหมดให้กับฆาตกรที่ฆ่าเขา และหากเขาไม่ได้ตายเพราะถูกฆาตกรรม หรือหาตัวคนฆ่าไม่ได้ มรดกทั้งหมดจะตกเป็นของแผ่นดิน รุ่นพี่ที่เคยเรียนด้วยกันกับเอจิ และรู้จักกันกับเรโกะ ได้ติดต่อเข้ามาบอกข่าวการตายของเอจิ พร้อมทั้งอ้างตัวเป็นคนร้าย และขอให้เธอเป็นทนายความให้ เรื่องดำเนินไปอย่างซับซ้อน ตัวละครมากมายที่เป็นสายสาแหรกตระกูลของเอจิ รวมทั้งผู้ถือหุ้นในบริษัท ไหนจะญาติ ไหนจะสะใภ้ ไหนจะเพื่อนบ้าน ไหนจะหมอ พยาบาลประจำตัว ทนายความ ยังมีกลุ่มแฟนเก่าที่มีสิทธิ์ในมรดกจากพินัยกรรมอีกฉบับ เรื่องนี้เต็มไปด้วยเงื่อนงำหลายชั้น และตัวละครที่น่าสงสัยเต็มไปหมด สารภาพว่าเราอ่านไปจดไป เพราะจำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร แต่พออ่านเข้าใจ พอจะมองเห็นภาพรวม และตามเรื่องได้ทัน มันก็สนุกดีนะ ชอบที่เดาคนร้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็ผิดไปเรื่อยๆ ไม่เคยไว้ใจใครเลย แล้วก็ตกใจที่มีคนตายเพิ่ม เซอร์ไพรส์กับเฉลยที่ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แล้วก็ทึ่งกับการตอบข้อสงสัยปมต่างๆที่ทิ้งเอาไว้เป็นรายทางทั้งหมด สนุกดีค่ะ เล่มนี้ไม่ใช่เล่มที่เอาไว้อ่านเพลินๆ เราต้องตั้งใจกันหน่อย เรื่องของทนายความก็แบบนี้แหละค่ะ